โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย แข่งรถหรอ Mario Kart <laughs> โอเค ไปกันเลย ผมจะต้องได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอน แล้วใครมันบีบแตรนักหนาวะเนี่ย ผมว่าผมรีบไปดีกว่านะฮะ ไปให้เร็วเลย เพราะว่ารำคาญเสียงแตร เอ้ย ตอนนี้ผมนำโด่งนำโด่งนะฮะ ผมไม่อยากได้ยินเสียงแตร ไม่รู้มันจะบีบอะไรนักหนา บีบสักค้างเชียนะฮะ เฮ้ย ผมยังคงได้ยินเสียงแตรอยู่ แต่ว่าได้ยินค่อยมาก เพราะงั้นไม่เป็นไร <laughs> ฮ่าผมแซงมาไกลเหลือเกินนะฮะ สามารถดูได้ตรงแถบขีดด้านล่างนะ ผมแบบที่หนึ่งแบบนำโด่งนำโด่ง <laughs> ผมเซียน Mario Kart นะฮะ ผมเล่นบ่อยสมัยก่อนนะฮะ กับครอบครัวนะฮะ แล้วผมก็แชมป์ตลอด <laughs> เออเอามาขิงเฉยนะฮะ ใช่ ก็ขิงได้เลยเนาะ เพราะว่าชนะ ถ้าไม่ชนะก็คงจะขิงไม่ได้อะ